สวัสดีนักเรียนที่เรียนในรายวิชาโครงงานทุกคนนะครับ ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการบันทึกไฟล์เอกสารรูปเล่มโครงงานให้เป็นไฟล์ PDF เพื่อใช้สำหรับส่งไฟล์นั้นๆให้ครูได้ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ คือบางทีถ้าเราส่งมาเป็นไฟล์ Word ให้ครูตรวจเนี่ยครูตรวจไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องเราที่เราทำกับเครื่องที่ครูเปิดเนี่ยบางทีเวอร์ชั่นของของ Word มันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเปิดแล้วมันอาจจะมีความเพี้ยนก็ได้ ดังนั้นเราควรจะบันทึกเป็นไฟล์ PDF แล้วส่งมาให้ครูตรวจ มันถึงจะรู้ว่าที่เราจัดเอกสารมาในเครื่องของเราเนี่ย แล้วที่ครูตรวจเนี่ย มันมีความผิดพลาด มีการเว้นวรรค มีการย่อหน้า มีการจัดอะไรผิดหรือเปล่าพวกนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของรายละเอียดของเขาเรียกความสวยงามของรูปเล่มโครงการของเรานะครับ วิธีการไม่ยากนะครับ วิธีการไม่ยากเลยนะครับ ก็ถ้าพิมพ์งานเอกสารตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่เมนูไฟล์ครับ เมนูไฟล์ที่อยู่ฝั่งด้านด้านซ้าย อยู่บนบนนิดหนึ่งครับ คลิกหนึ่งครั้ง พอคลิกเสร็จปั๊บให้มาที่เมนูย่อยที่มีชื่อว่าบันทึกเป็นนะครับเนี่ยตรงนี้ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเป็น Save As นะครับ เห็นแล้วก็กดหนึ่งครั้งครับ พอกดเสร็จปั๊บมันก็จะเข้าสู่กระบวนการให้เลือกว่าเราจะเก็บไฟล์นั้นไว้ที่ไหนนะครับ ของครูคือครูรู้แล้วว่าครูจะเก็บไว้ที่เนี่ยโฟลเดอร์นี้นะครับ อยู่ในไดรฟ์ D โฟลเดอร์นี้ครูก็เลือกเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเซฟไว้ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ก็จัดไปนะครับ ครูเลือกตรงนี้ครับ พอเลือกเสร็จเนี่ยมันจะมีหน้าต่างตัวนี้โผล่ขึ้นมาครับนี่หน้าต่างตัวนี้ ก็มันก็จะพาไปยังตำแหน่งที่เราเลือกที่จะบันทึกไฟล์นะครับ ลงมาข้างล่างครับ ชื่อไฟล์เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เอาแบบเดิมๆไปก่อนแล้วกันนะ แต่ที่ต้องเปลี่ยนแน่นอนก็คือในส่วนของบันทึกเป็นชนิดครับ ตอนนี้มันจะเป็นชนิดเอกสารของของโปรแกรม Word นะครับ ก็คือ .docx แต่ว่าเราไม่เอานะครับ เรามีแล้ว เราอยากจะบันทึกเป็นไฟล์ PDF ฉะนั้นเราคลิกไปเลยครับ พอคลิกไปเสร็จเนี่ย มันจะมีให้เลือกนามสกุลหรือส่วนขยายของไฟล์เยอะแยะเลยครับเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือในส่วนของ PDF ครับนี่เห็นไหมครับ ถ้าเห็นแล้วก็เลือกเลยครับ พอเลือกเสร็จเนี่ย มันแค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมครับ มันเป็นชนิด PDF แล้ว เราต้องกดต่อไปก็คือปุ่มบันทึกครับ คืออธิบายนิดหนึ่ง ถ้าเรากดปุ่มบันทึกแล้วปั๊บเนี่ย บางเครื่องเนี่ยมันจะเปิดไฟล์ PDF ที่เราบันทึกมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ อย่างเครื่องที่ครูใช้งานอยู่เนี่ยมันจะเปิดขึ้นมา แต่ถ้าใครบันทึกแล้วมันไม่เปิดขึ้นมา ก็ต้องไปยังตำแหน่งที่บันทึกแล้วก็เปิดมันขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเครื่องนี้นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ กดบันทึกครับ พอกดเสร็จปั๊บมันก็จะบันทึกแล้วก็จะเปิดหน้า ไฟล์ที่เป็นไฟล์ PDF ขึ้นมาให้เรานะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นการบันทึกไฟล์ ที่เป็นไฟล์ ในโปรแกรม Word นะครับ ครูพิมพ์ไว้แบบนี้ มันก็จะเป็นไฟล์ PDF มาให้อัตโนมัติ เห็นไหมครับ นะแล้วเวลาส่งมาก็ส่งไฟล์ PDF มาให้ครูตรวจนะครับ มันจะได้รู้ว่าเราจัดถูกหรือจัดผิดนะครับ หรือไปยังตำแหน่งนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของไฟล์ที่เป็นไฟล์ ชื่อเดียวกันแต่ว่า ไอคอนไฟล์แตกต่างกัน แล้วก็นามสกุลจะแตกต่างกันพวกนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการ บันทึกเป็นไฟล์ PDF นะครับ แต่ถ้าใครจะ มีวิธีการที่มันดีกว่านี้ก็ใช้วิธีการของเรานะครับ แต่นี่ครูสอนสำหรับคนที่แบบไม่รู้จริงๆนะว่าบันทึกไฟล์ PDF ยังไงนะครับ ก็ นำเสนอวิธีการบันทึกไฟล์เพียงเท่านี้นะครับ ใครสะดวกยกคอมพิวเตอร์ของเรามาเปิดให้ครูดู ก็ดีนะครับ มีโน้ตบุ๊กก็เอาโน้ตบุ๊กมาให้ครูเปิด มาเปิดให้ครูดูก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็มาเปิดในเครื่องของห้องเรียนที่ครูสอนอยู่ มีเครื่องบริการอยู่นะครับ นั้นทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ว่า มันขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะมาทำงานตัวนี้หรือเปล่านะครับงั้นวิธีการบันทึกจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดี